สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการบังบอลง่ายๆนะครับ จะมีแบบฝึกยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แบบฝึกง่ายๆนะครับ ที่เราจะใช้อุปกรณ์ที่เรามีง่ายๆเลยนะครับ ก็คือกำแพงนะครับผมจะใช้กำแพงบ้านหรือว่ากำแพงอะไรก็ได้นะครับ รูปแบบการบังนะครับ ก็จะมีสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือบังแบบบังเต็มตัวเลยนะครับคู่ต่อสู้มาแล้วเราบังเลยนะครับ และเราจะยืนห่างจากกำแพงมาหนึ่งก้าวเล็กนะครับผมนี่ครับ จะมีลูกฟุตบอลอยู่ข้างหน้าเราด้วยนะครับ เพื่อจำลองสถานการณ์จริงนะครับ ที่เรานั้นได้ลูกฟุตบอลแล้วมีคู่ต่อสู้มาข้างหลังนะครับผมท่าทางในการบังบอลที่ถูกต้องนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะก้าวขาออกหนึ่งก้าวนะครับ ไม่ยืนขาติดกันแบบนี้นะครับผม และจากนั้นนะครับเราก็จะย่อเข่านะครับ แล้วเราก็จะ เอาขาหลักนะครับ ขาหลักคือขาที่เราถนัดที่สุดนะครับ ในการเตะฟุตบอลนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ รูปแบบประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นเท้าขวานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ มือเรานะครับก็จะยกขึ้นนะครับ มือนั้น นาบกับกำแพงนะครับ ผม นี่ครับ จะเห็นว่ามือผมนะครับ จะยกประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ผมออกจากด้านข้างนะครับ ซึ่งหลักสำคัญของท่านี้นะครับ เราต้องจัดท่าให้ถูกนะครับ พยายามยืดศอกให้ตึงนะครับ อย่างงอศอกแบบนี้นะครับ ผมถ้าเรางอศอกแบบนี้โอกาสที่เราจะศอกคู่ต่อสู้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยโดนโทษเนี่ยมีสูงมากเลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องฝึก ฝึกนะครับนี่นะครับ ฝึกดันอย่างนี้นะครับ ยืดแขนแบบนี้นะครับ โดยที่เราใช้กำแพงนะครับ อุปกรณ์ง่าย ๆที่บ้านเลยนะครับ ผมนี่ครับบังไว้นะครับ ฝึกบังเนี่ยครับเราเรามีบอลแล้วก็ฝึกบังไว้นะครับ นะครับและแบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นการบังแบบข้างตัวนะครับ เราก็จะ ยกข้อศอกขึ้นนะครับ แต่เราจะไม่ได้แทงศอกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใช้ส่วนของสันแขนตรงนี้นะครับบังไปอย่างนี้นะครับ แล้ว เราก็จะจับบอลประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการฝึกท่าทางที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเรามีท่าทางที่ถูกต้องในการบังลูกฟุตบอลนะครับพอตอนถึงสถานการณ์จริงนะครับ เราจะสามารถบังได้เลยนะครับ ผม ซึ่งการที่เราเล่นในสถานการณ์จริงนะครับ เราจะต้องโฟกัสในลูกฟุตบอลแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเราต้องฝึกท่าให้ถูกต้องนะครับ ท่าบังบอลเนี่ย เรายกแขนเนี่ยเราแทบจะไม่ได้โฟกัสกับการยกแขนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้เป็นอัตโนมัตินะครับพอตอนคู่ต่อสู้มาเนี่ยเราก็จะสามารถบังได้นะครับผม ซึ่งส่วนที่คู่ต่อสู้นั้นจะมากระทบนะครับ ไม่ใช่ส่วนที่มือของเรานะครับ แต่จะเป็นส่วนประมาณแขนตรงนี้นะครับ ไปถึงข้อศอกเลยนะครับ เขาจะเบียดเข้ามาอย่างแรงเลยนะครับ ผมฉะนั้นเราต้องฝึกฝึกฝึกท่าทางให้ถูกต้องนะครับผมพอตอนเรามีท่าบังที่ถูกต้องเลยนะครับ ผม ครับบังที่ถูกต้องเลยนะครับ คราวนี้เราจะลองใส่ทักษะนะครับ ใช้มือจับบอลนะครับ เราโยนปุ๊บเราก็จะนี่ครับลองจับดูก่อนนะครับนี่ครับ บังไว้นะครับ ใช้มือจับนะครับโยนมาปุ๊บพับเข่าปุ๊บ บังไว้นะครับ เราบังในสถานการณ์จริงนะครับบังคู่ต่อสู้นะครับ ด้าน บังนะครับ ฝึกกับกำแพงนะครับ ใช้มือโยนง่าย นะครับ บังนะครับ ฝึกบังให้มิดนะครับสถานการณ์จริงเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยโดยเฉพาะตำแหน่งที่เราเล่นตำแหน่งกองหน้าเนี่ยถ้าเราบังบอลได้เนี่ยเราจะได้เปรียบในการเล่นมากเลยนะครับบังบอลเพื่อเก็บบอลไว้นะครับแล้วรอให้เพื่อนนั้นเติมขึ้นมานะครับหรือว่าบังบอลเพื่อที่จะดูจังหวะนะครับแล้วก็สามารถเล่นไปในจังหวะต่อไปได้นะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผมวิวฟิบฟับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ